เทนเทนวันนี้อากาศดีเนาะโอ้ย โทษที เดี๋ยวขอเกิดใหม่ก่อนแป๊บ โอเคเกิดใหม่แล้ว วันนี้อากาศดีไหมเทน
ดีมากเลย
เอ้ย แล้วเทนเทน แล้ววันนี้เราจะไปทำอะไรกันดีวะ
กันไปกันใหญ่ เฮ้ย เอาไอ้
เฮ้ย อย่าสรรหาทำอีกนะ เทนเทนไปเที่ยวทะเลกันไหม
ได้เลย เดี๋ยวพวกเราไปกันนะ เดี๋ยวฉันเอารถ เดี๋ยวฉัน
เฮ้ย เทนเทน เดี๋ยวฉันขอไปเตรียมของก่อนนะแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เทนเทน ใครจะเป็นคนขับ
เราเอง
โอเค ขับไปเลย ทำไมถึงโชคร้ายกันจริงๆ เอ้ย เดี๋ยวก็มีเครื่องบินมารับแล้ว รอแป๊บหนึ่ง รอสักประมาณแค่แป๊บเดียว เอ้ย เรากำลังขับรถไปนะ
เฮ้ย พี่ดิ พวกเราขับรถผ่านกดมา
โอ้ย
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเทน แต่จะบอกนะ พี่ว่าเครื่องบินคนนั้นก็ดีนะ ใจดี เทนรีบๆขับไปหน่อย เอ้ย
เร็วดิ เร็วดิ
เทนอย่าขับถอยหลังดิ เดี๋ยวรถก็บุบ เทน ช่างมันเทน เราไปต่อ เราไปต่อเทน
ว้าย ศัตรูแย่แล้ว
โอเคเทน เราขับมาถึงทะเลทรายแล้ว ทะเลนี่ไกลกว่าที่คิดนะ
ใช่
ไอ้เทน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ใกล้ถึงแล้ว แค่เราขับผ่านทะเลทรายก็ถึงแล้ว ไปกันเลย โอ้ เทน เรามาถึงทะเลกันแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยแหละ ได้เวลาไปแคมปิ้ง เดี๋ยวพี่ขอจัดเต็นท์แป๊บหนึ่ง ขอออกจากรถก่อน ดึกดื่นขนาดนี้ เดี๋ยวขอไปพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพรุ่งนี้เช้า เฮ้ยเทนเทน เราไปโดดเล่นน้ำกันไหม
ได้เลย
เฮ้ยเทน อย่าพึ่งเทน เราต้องใส่ห่วงยางกันก่อน
ไม่ เราไม่อยากใส่ เอาพูดว่าไม่อยากใส่
ต้องกลับบ้านนะครับ
บ้านของเราก็คือโรงงานกรด
ใช่แล้วครับ ซึ่งขอทิ้งรถนี่ก่อนครับ น่ารำคาญ ไปครับ เดี๋ยวขอ เอ้า ใช่ เราอยู่จากรถ เดี๋ยวขอออกแป๊บหนึ่งครับ เราลองมาทดลองอะไรกับผู้คนกันไหม
ได้ ขอเล่นผู้คนได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยเทน เราลองเอาดาวพฤหัสมาวะ เรียกดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้ เทน
นี่ค่ะ
เทน แล้วเราจะไม่บอกนะว่าเราจะทำอะไรกับมัน เทน เทนพร้อมนะ
ลงไป ลงไป พี่ดิกเดี๋ยวเราพามลงไปเอง ลงไป ลงไป
โอเคเทนให้ว่าเราต้องหาอะไรเล่นอย่างอื่นแล้วเทนเราลองมาทดสอบระเบิดกันนะ โอ้ยโอ้ยแต่
โอเค เดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวขอไปหาระเบิดแป๊บ
เอาเทน
ปิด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 
เอ้ยแป๊บแป๊บหนึ่งขอไปหาระเบิดแป๊บหนึ่งแล้วพี่ขอไปหาชุดก่อนด้วย
เราไปหาระเบิดก่อน
เฮ้ยเทน เทนเทนไปหาระเบิดนะ เดี๋ยวพี่ไปหาชุดก่อน
พี่ดิพี่ดิเดี๋ยวเราหาระเบิดนะ
เทนเทนพร้อมทดสอบระเบิดไหม
เราพร้อมตั้งแต่แรกแล้วพี่ดิกก็ระเบิดเลย
ไม่ใช่
ระเบิดระเบิดของพวกเรา
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาระเบิดใหม่ คือเราแค่วางเฉยๆเทนเราไม่ต้องยุ่ง เทนได้เวลาแล้ว ไปเราลองมาวางอยู่ตรงนี้ว่าระเบิดจะแรงไม่แรงกากเนาะ
พี่ดิกดูมาดูขาเราก่อนไหมมีเลือด เลือดออกมา ระวังนะ ระวังระเบิดด้วยนะ ระวังระ
พี่เทนระเบิดนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ย
ใช่เราทดสอบกันเลย
ไป
เฮ้ยช้านะช้าเหลือเกินแล้วเรารีบระเบิดโดยที่ตุ่ม
ก็ดีเหมือนกัน โอเทนขาเทนเริ่มมีเลือดแล้วนะ
ไม่เป็นไร
เทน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 มาอยู่ข้างหลังพี่มา โอ้ยเทนเทนไอเทน โอ้ยแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน นั่งแบบเนี้ย
กอกอก
ไอ้กาไอ้เทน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 ระเบิดนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน
โอ้ย
มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากตอนนี้ระเบิดเหยียบซึ่งเราจะให้หนูทดลองของเราไปเหยียบแล้วกันแต่ก่อนอื่นเราขอวางระเบิดไว้ใกล้ๆกรดเลย เดี๋ยวว่าระเบิดใส่หน้าเทเราได้หนูทดลองแล้วก็คือนินจาไหน นินจาเราไปเหยียบดูสิ
โอเค
น่ะเอ้ยไม่ใช่ลอยเอาเป็นว่าไปอันต่อไปเนาะเทน
ใช่ผมมันระเบิด
ระเบิดนี้มันจะไปแรงเลย เทนดูดิ เตี้ยก็เตี้ย เล็กก็เล็กนะ ไปเราไปดูกัน จะแรงไหมระเบิดอะไรเนี่ย เทนระเบิดนี้อย่าหาว่ากากนะ เพราะว่าพี่เคยใช้มาแล้ว
เราไม่เอา ไม่เอา
ระเบิดไฟ
ระเบิดไฟ
ไอเทนอย่าอย่า
ระเบิดไฟอยู่ไหนอะ
ไอเทนมานี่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 เทนอันนี้เป็นดอกไม้ไฟเราต้องวางไกลๆหน่อยก็เพราะว่าดอกไม้ไฟเออไม่ไม่ไม่ห้ามพุ่งมาทางนี้ ห้ามพุ่ง โอ้ยเทน
ได้เลยพี่เด็กไม่เป็นไรหรอก
ไปนั้นแหละ
เอาแบบนั้นมาโจมตีเราดิ
เดาว่ามันคงเป็นกฎไปแล้ว ช่างมันเราไปอันต่อไป โอ้เทนพี่ว่าระเบิดนี้เราไม่น่ารอดนะ เทนเทนเทนว่ารอดไหม
เรารอดอยู่แล้วเพราะเรามีเลื่อน infinity มาเลยระเบิดกระจอกมาเลย
เราสลับที่กันแถมชุดเกราะเราหายแป๊บหนึ่งพี่ไปหาชุดเกราะเพิ่มอีกแป๊บนึงขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวเด็กจะมาทำอะไรกับหัวฉัน
อันหนึ่งวันหนึ่งเทน เดี๋ยวนะพี่ไปหาเทนลาก่อนนะ ครั้งนี้เป็นการลาก่อนอย่างสันติ
มันฉันจะไม่ระเบิด
เทน
แหลกแหลกไปเลย
เทน เทน เทนอย่าหยุดเวลาตอนนี้
เย้
นี่ไม่ใช่เวลามาหยุดเวลาเล่น
ฉันจะระเบิดฉันจะเปิดเวลาจ้า
คือว่าเราออกจากโรงงานกรดเมื่อกี้ก็เพราะว่าโรงงานกรดแตกแล้ว และนี่คือบ้านเกิดของพวกเราจริง ๆ เนาะเทน เทน
โอเค แต่เรามีบ้านเกิด
เทนบอกว่าอย่าเพิ่งบินตอนนี้เทนอย่าเพิ่งบิน ใช่ผมลืมบอกไปครับ
มัน
ชุดเกราะ
มันระเบิดมันระเบิด
ชุดเกราะพวกเราก็พังไปด้วยนะครับ
เออ เออ
ไอเทนโง่โอ้ย
เอ้ยจ้ะ
แป๊บหนึ่งเรายังเราขอเกิดใหม่แป๊บหนึ่งครับระเบิดมันคือมันอยู่ข้างหน้าเราแล้ว ซึ่งเรามีก้อนอิฐเอาไว้ทับเรา
นี่อะไรอ่ะ
เอ้าเอ้าเทนมันมาอยู่ด้านหลังพวกเราได้ยังไง คือคุณจำผมได้ไหมครับ คือผมเปลี่ยนชุดนะครับ และเออขอโทษครับ ขอโทษครับ คุณไม่ต้องตกใจไปเมื่อกี้นะคะ คือผมเปลี่ยนชุดมา
ทุกคนครับผมมีจะบอก เมื่อกี้ระเบิดของพวกเรามันอยู่ด้านหลังครับ มันมีของเบียวมันเองมันโยกเงยเก้โล
หยุดเวลา หยุดเวลา
เอ้ยไม่จ้ะไม่ต่อเอออย่าหยุดเวลาสักทีเอาแกตายเลยเออการการการฉันขาฉันขาฉัน
ไม่มีใครเอาแขนฉันไม่ได้หรอเทนได้เวลาทดสอบระเบิดแล้วไม่ต้องแล้วเทน
เอาไปไกลๆใหญ่
พี่สงสัยจังเลยว่าระเบิดนี้มันจะเป็นไงนะ
โอเคเดี๋ยวเราระเบิดเอง จะกล่าวไหมเนี่ย จะเท่ไหมเนี่ย เอออย่างกากเลย
ไอเทนอีกแล้วเหรอ หยุดเวลา เดี๋ยวพี่แยกส่วนตัวไปหานะแป๊บหนึ่งพี่ขอแยกส่วนตัวก่อนเอาแยกส่วนตัว
ไปเลยเจ๊เก่ง
อ้าวพี่ตายขอโทษทีแยกส่วนตัวผิด พี่พาสัตว์เลี้ยงมาด้วย ชอบไหม
เรามองไม่เห็นสัตว์เลี้ยง
เราไม่ได้ไว้สักเลี้ยงเลยชื่อว่าอะไร
สวัสดีหนูชื่อว่า เย้ยไอ้ฉันเลี้ยงดิ ไม่
หนูยังไม่ได้บอกพี่เลยว่าหนูชื่อว่าอะไร
หนูมีชื่อว่า น้องช้างสุดน่ารัก
เทนพร้อมนะ
น้องช้างบอก
ปากเหม็นว่ะเทน
ไปเลยน้องช้างไปเลยเทนระเบิดกันเลย
เอือ
พี่ดิของ
เฮ้ยพี่ยังไม่ตายพี่ยังไม่ตายพี่ยังไม่ตาย
แล้วก็ยังไม่ตายแต่ขาแล้วค่ะ
สัตว์เลี้ยงพี่ตายแล้ว
เพราะว่า พี่ดิเราจะไม่ตายดูขาก่อนไหมขา ขา ขา
หนึ่งพี่ขอหยุดเวลาก่อน ได้เวลาต่อยเทนแล้ว เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอไม่ขอไม่
พี่ดิพี่ดิดูขาก่อนไหมเลือดออก เพราะว่า
เทน ถึงเวลาเราไปทำคลิปใหม่กันนะครับ ไว้เจอคลิปใหม่ เดี๋ยวเราจะให้ทำอะไรอีกเทนเราไปทำคลิปใหม่อะไรดีโอ้ยเทนหยุดเตะได้ละโอ้เทนจะบอกแล้วให้มันเริ่มมืดแล้วอ่ะดูดิเทนแล้วเทนลองดูบรรยากาศดิโอ้ไว้เจอคลิปใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปใหม่นะเดี๋ยวผมจะไปทำเกี่ยวกับเทนเราไปทำอะไรดีคลิปใหม่
บายบาย ผมลงดินก่อนนะ แล้วเราก็ลงดินด้วย
เทนสัตว์เลี้ยงพี่
ไม่ก็ไว้ด้วย
คลิปใหม่เราทำอะไรดีครับ มีคุณผู้ชมที่จะตอบได้ไหมครับว่าคลิปใหม่เราจะทำอะไร
เดี๋ยวเราไปตอบในไอ้คอมเมนต์เอง
เฮ้ยไม่ครับ คือคลิปใหม่เราคือเราน่าจะลองไปขี่เครื่องบินกันนะครับ คลิปใหม่
สอนทำเครื่องบินได้บินอะ
แล้วก็เจอกันนะครับ ได้เวลาขับเครื่องบิน